สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ TRAP Channel นะครับในช่วง Vanguard V นะครับผมกลับมาแล้วนะจ้ากับช่วง Vanguard V ที่น้องๆนะครับขอมากันอย่างเยอะนะครับ บอกให้พี่ทำหน่อยทำหน่อยเราก็พยายามทำได้เดือนละหนึ่งคลิป คือมันก็ติดงานติดนู่นติดนี่ก่อนหน้านี้ แล้วก็จริงๆอ่ะคลิปนี้มันควรจะคลอดมาประมาณอาทิตย์2อาทิตย์แล้วแต่เรามีความลังเลอยู่นะครับที่จะทำเรื่องไหนก่อนดีที่จะให้น้องๆเข้าใจ กับเรื่องที่เราจะพูดต่อๆกันไปเรื่อยๆนะครับนะอย่างใน2คลิปแรกเนี่ยก็ เราพูดถึง 5 สิ่งที่มันจะมาใน Vanguard V ปุ๊บ ต่อมาเราพูดถึง Imaginary Gift กันไปแล้วเนาะน้องๆก็คือนั่นคือลูกเล่นใหม่ที่น้องๆแบบน่ารู้ไว้ ต่อมาครับผมเรียกได้ว่าในภาคนี้มันมี 2 เรื่องนี้ที่คาบเกี่ยวกันอยู่แต่แอตโตจะขอเรื่องใกล้ตัวก่อนนะครับกับเรื่องนี้เลย Trigger ใน Vanguard V นั่นเองนะครับ Trigger ใน Vanguard V เรียกได้ว่าเป็นภาคหนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลง trigger ค่อนข้างเยอะพอสมควร ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของชนิดของ trigger ก็ดีนะครับหรือว่าส่วนของค่าพลังต่างๆ ก็ดีนะครับโดยในภาคนี้ มันจะมี trigger ก็ถ้าสมมติเรายึดอย่างภาคเก่าเนี่ยจะมี trigger ทั้งหมดประมาณ 4 แบบนะครับนะแบบแรกก็คือ critical อาจจะเพิ่มจำนวน damage ที่ได้รับได้ทำได้รับศัตรูได้รับนะครับนะแล้วก็ draw trigger ครับผมถ้าได้ก็คือจั่วนะไม่ว่าจะเป็นตอน drive check หรือ damage check นะครับ heal trigger นะครับนะไว้แบบรักษาตัวเองนะครับเพิ่มให้เราได้เล่นต่อนานขึ้น แล้วก็สุดท้ายเป็น stand trigger นั่นเอง ซึ่งก็ทำให้ unit ที่ถูกโจมตีไปแล้วที่อยู่ในสภาพ rest ลุกกลับขึ้นมาได้นั่นเองนะครับนะโดยอันนี้คือแพลตฟอร์มของภาคเก่าตั้งแต่ภาค 1 ถึงจน GZ เลยนะครับแล้วพอมาถึงในภาคล่าสุดครับ ที่ตอนนี้ภาคที่กำลังจะออกแล้วกันเดี๋ยวเรียกว่าภาคล่าสุดของไทยภาคที่กำลังออกของไทย Vanguard V เนี่ย trigger ได้มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นในตัวของ trigger เองมากๆครับซึ่งเมื่อก่อนเนี่ย trigger นะครับหลักๆ draw trigger จะเป็นอันเดียวที่มี shield 5,000 แล้วก็ cri stand heal จะมี shield 10,000 แล้วก็ส่วนพลังเนี่ยก็ถ้าไม่มีเทคก็จะอยู่ที่ 5,000 ถ้ามีส่วนของ skill ขึ้นมาเนี่ยก็จะอยู่ที่ 4,000 3,000 แล้วแต่ตัวกันไปว่ากันไปเลยนะครับแต่พอเข้ามาถึงภาค V ปุ๊บ trigger ครับอย่างแรกที่เปลี่ยนไปอย่างที่เห็นได้ชัดเลยคือ มี trigger หายไป 1 อย่างนะครับนั่นคือ stand trigger นั่นเอง stand trigger ครับผมได้หายไปในภาค V เท่ากับว่าในภาค V เนี่ย จะไม่ clan ไหนที่ไม่มีความสามารถในการลุก ขึ้นมาได้ด้วยผลของ skill เนี่ย จะ ไม่สามารถลุกได้เลย เพราะว่าอะไร เพราะว่า trigger ด้วยตัว stand trigger เนี่ยมันไม่มีแล้วมันถูกตัดออกไปเลย เท่ากับว่ามันจะหายไปกับกลีบเมฆเลย ลุกไม่ได้ก็คือลุกไม่ได้ turn หนึ่งถ้าคุณเป็น clan ที่ลุกไม่ได้ปุ๊บตีได้แค่3ครั้งก็คือ 3 ครั้งแล้วก็จบเลย หรือว่าถ้าเป็นแบบ Gift Accel อย่างเงี้ยตีได้ 4 ครั้ง 5 ครั้งอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปตรงนั้นก็จบเลย ถ้าไม่มี skill จับงัดให้มันลุกขึ้นมานะครับนะอันนี้ที่เห็นได้ชัดเลยนะครับ แต่การหายไปของ stand trigger ครับผมถูกกลับมาแทนด้วย trigger อีกอย่างหนึ่งครับที่ เรียกได้ว่าเป็น trigger ใหม่ของภาค V เลยครับเขาเรียกว่า front trigger นั่นเองนะครับนะโดย front trigger เนี่ยเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามกันในคลิปนี้นั่นเอง เท่ากับว่าชนิดของ trigger ในตอนนี้นะครับในภาค V จะมีทั้งหมด 4 แบบนะครับผมก็จะมี Critical Trigger นะครับ Draw Trigger Heal Trigger และก็ Front Trigger นั่นเองนะครับนะโอเค ตอนนี้เรามาดูกันกับ trigger แรกก่อนเลยนะครับกับ Critical Trigger นั่นเองนะครับ Critical Trigger ครับผม อันนี้มีตั้งแต่ภาคแรกจนถึงภาคนี้แล้วนะครับนะ Critical Trigger ครับ เรามาดูที่เรื่องของพลังของตัวมันก่อน พลังมันก็จะอยู่ที่ 5,000 หรือ 4,000 หรืออะไรก็ตาม แล้วแต่ตัวที่มันมี skill หรือไม่มี skill อะไรก็ว่ากันไปเนาะแต่พลังจะตั้งต้นสำหรับตัวไม่มี skill เลยของ Critical Trigger จะอยู่ที่ 5,000 แต่กลับกันครับผม พลังป้องกันหรือว่า shield ของตัว trigger ในภาค V เนี่ยนะครับสำหรับ Critical Trigger นั้นน่ะมี shield มาให้ถึง 15,000 นะครับ จากใบเก่าเนี่ยมี shield แค่ 10,000 เนาะอันนี้ขึ้นมาถึงบวกอีก 5,000 ให้เป็น 15,000 นะครับนะถือได้ว่าเป็นการเพิ่มพลังป้องกันอย่างมหาศาลเลยนะในภาคนี้ 5,000 นี่คือมีผลมากๆเลยนะครับนะเรียกได้ว่าถ้าสมมุติว่าเอาได้ shield ขนาดนี้สำหรับบวก 15,000 เนี่ยเมื่อก่อนในภาคเก่าๆเนี่ยนะครับหรือภาค G เนี่ยนะครับเท่ากับ G การ์ดใบหนึ่งเลยก็ได้ว่าได้นะครับและแต่การที่ให้ shield มาเยอะขนาดนี้เราก็ไม่ต้องดีใจครับโอ้โหให้ shield มาต้องเยอะขนาดนี้การ์ดกันสบายแหละนะครับนะเพราะว่าในส่วนของตัว trigger เองนั้นนะครับพลังที่บวกให้นะครับตอนเช็คได้ trigger เนี่ยก็เปลี่ยนไปเหมือนกันนะครับผมพลังที่ Critical Trigger บวกให้นะครับนะนั่นคือ 10,000 นั่นเองนะครับจากของเก่าเนี่ยบวกพลังให้แค่ 5,000 นะครับนะได้หนึ่งคือขอให้มัน ขอหนึ่งได้นี่ขอให้มันเกินพลัง 5,000 ก็พอคือมันก็ขอ1ได้แล้ว แต่ตอนนี้คือ1 trigger เนี่ยให้พลังถึง 10,000 นั่นเองทำให้เรียกได้ว่าโอ้โหพลังเพิ่มขึ้นมาอย่างมหาศาลมากนะครับทำให้การคำนวณพลังเนี่ยค่อนข้างเปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับเดี๋ยวอันนั้นไปคุยกันในเรื่องของการคำนวณพลัง แต่ตอนนี้คือพลังของ trigger เนี่ยค่อนข้างรุนแรงมาก ต่อมาครับผมเป็น draw trigger ครับ draw trigger ปุ๊บ โดยส่วนของ draw trigger เนี่ยจะมีพลัง 5,000 หรือ 4,000 แล้วแต่ตามเทคนะครับนะมีพลังป้องกันอยู่ที่ 5,000 นะครับโดย draw trigger ตัวนี้ จะมี shield ที่เรียกได้ว่าเหมือนของเก่าเลย 5,000 ก็คือ 5,000 เหมือนกันนะครับนะแล้วก็พลังที่แจกนะครับก็เป็น 10,000 เช่นกันนะครับ trigger นี้ก็จะเป็นแจกเป็น 10,000 เกือบทุกใบเลยนะครับนะเป็น 10,000 ทุกใบเลย แต่สิ่งที่ draw trigger นะครับมีเพิ่มเข้ามาในภาคนี้นะครับนะนั่นคือ draw ที่เป็นประเภท Sentinel หรือว่าเป็นประเภท PG นั่นเองนะครับนะ โดยจะมี draw trigger ครับอีกประเภทหนึ่งซึ่งมันเป็นใบ rare แหละหรือใบหายากนี่แหละนะครับนะจะพ่วงด้วย skill Sentinel นะครับหรือว่า skill PG เข้าไปด้วยนั่นเอง เท่ากับว่าเกรด1อะครับที่เคยเป็น PG อยู่แล้วก็ยังมี แล้วก็จะมีเกรด0ใบใหม่หรือ trigger ที่เป็น draw trigger ใบใหม่ ที่เป็น PG ก็มีนะครับนั่นก็กลายเป็นว่ามี draw trigger 2แบบก็คือ draw trigger ธรรมดากับ draw trigger ที่เป็น PG นั่นเองนะครับโดยใบนี้จะเป็น Sentinel และเป็น type trigger นะครับนะก็หลายๆคนอาจจะงงว่าอะไรคืออนาคตเนี่ยในส่วนของ Text skill เนี่ยมันบอกว่าห้ามใช้ normal unit guard ถ้าห้ามใช้ normal unit guard เนี่ย trigger ถือว่าการ์ดได้ ห้ามใช้ trigger unit guard อ่ะก็เอา normal unit ไปการ์ดอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะจริงๆในภาคตั้งแต่ภาค G เนี่ยก็มี skill ประมาณนี้อยู่แล้วนะครับนะถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงหนึ่งที่ค่อนข้างดีมากในส่วนของการเอา draw trigger ไปเป็น PG นะครับนะเดี๋ยวอันนี้เราน่าจะมีคลิปแยกไว้คุยต่างหากสำหรับตัว draw trigger ที่เป็น PG นะครับนะว่า ทำไมมันถึงมีความดีงามพระราม 7 ขึ้นพระราม 8 ลงพระราม 9 กันขนาดนี้นะครับ โอเค มาถึง trigger ต่อไปก่อนที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีกับ Heal Trigger นั่นเองนะครับ Heal Trigger พลังอยู่ที่ 5,000 ครับผม shield อยู่ที่ 20,000 นะครับนะแล้วก็จะมีการเขียนกำกับเป็น skill ว่า Heal Trigger เนี่ยใส่ได้ไม่เกิน 4 ใบใน deck เท่านั้นเองนะครับแล้วก็แจกพลัง 10,000 เท่ากับ trigger ใบอื่นนั่นเอง โดยพลังของ Heal Trigger เนี่ยสมชื่อกับการเป็น heal จริงๆครับผมนะมันให้ shield ได้ถึง 20,000 ครับ เรียกได้ว่าถ้าปา heal ใบเดียวเนี่ยขอถึง2 drive เลยในภาค V นะครับ เพราะมันบวกหมื่นๆอย่างเงี้ยนะครับนะถือว่าให้พลังที่ดีมากๆครับสำหรับ Heal Trigger นะครับนะไม่ว่าคุณจะเช็คได้ heal ก็ดี หรือว่าคุณจะเอามันขึ้นมือมาแล้ว มาการ์ดก็ดีนะครับ มันให้พลังป้องกันที่เรียกได้ว่ามโหฬารแล้วก็คุ้มค่าในการเป็น Heal Trigger จริงๆนะครับนะโอเค มาถึง trigger ใหม่ครับใบสุดท้ายนะครับของเราในวันนี้กับในคลิปนี้ด้วยนะครับ ซึ่งบอกไว้ก่อนมันจะตอนนี้นะตอนนี้ที่เราทำคลิปเนี่ย trigger ใบนี้ มีผลกับการใช้ มันจะมีข้อบังคับ มันจะไม่เรียกว่าข้อบังคับ มันจะมีผลกับการใช้แค่ clan ที่เป็นประเภทประเภทเดียวนะครับนะและมันยังไม่ได้ออกมากับ clan อื่นๆนะครับ นั่นคือ front trigger นั่นเอง ขออนุญาตดูพลังกันก่อนนะครับ พลังมันอยู่ที่ 5,000 shield อยู่ที่ 15,000 แจกพลัง 10,000 ครับผม แล้วก็ผลของ trigger มันเดี๋ยวหลายคนอยากจะรู้ว่าผลของ trigger มันให้อะไร ถ้าเราเกิดเช็คได้ front นะครับผมแถวหน้าเราทั้งหมด ย้ำนะว่าแถวหน้านะครับ เราทั้งหมดจะบวกพลังครับ ปกติเนี่ยถ้าเราเช็คได้ critical draw heal อย่างเงี้ยเราต้องเลือกว่าเราจะจ่ายพลังให้กับ unit ตัวไหนในแถวไหนหรือว่าแถวหน้าหรือแถวหลังก็ตามนะครับ แต่ front trigger จะบังคับครับจะบวกพลังให้แถวหน้าทุกตัว เท่ากับว่าถ้าเราเล่น clan อะไรก็ตามที่มันมีได้ front trigger มาปุ๊บแถวหน้าเราก็จะบวกหมื่นหมดนะครับนะในการภาวะขารับเนี่ยก็ถือว่าเป็นภาวะที่ทุกตัวเพิ่มพลังหมด อาจจะทำให้เจาะข้างเราไม่เข้าด้วย ในภาวะขาโจมตีเนี่ยก็ทำให้ทุกตัวตีแรงเข้าไปได้อีกนะครับผม front trigger เนี่ยถือว่าเป็น trigger หนึ่งที่มันมากๆสำหรับ clan ที่เป็น clan โจมตี แต่ front trigger ครับผมมาพร้อมกับตอนนี้นะปัจจุบันอย่างที่บอกไปมาพร้อมกับ Deck ที่เป็น clan ที่เป็น Gift X Accel เท่านั้น ซึ่ง Gift Force กับ Gift Protect นะครับ deck ไหนที่เป็น2 Gift อย่างเนี้ยอย่าง Force กับ Protect เนี้ยจะไม่มี Gift Front ไอ้ trigger front เลยนะครับต้องเป็น Gift Accel เท่านั้นนะครับที่มันสามารถสแปมช่องได้ถึงจะมี trigger front นะครับเท่ากับว่า จากการที่ดูมาทั้งหมด นะครับ clan ที่เป็น Force กับ clan ที่เป็น Protect Gift นะครับทั้งสองอันอย่างเงี้ย มันจะมี trigger แค่ 3 แบบเท่านั้นใน deck ก็คือ cri draw heal นะครับนอกจาก clan ที่เป็น Accel ถึงจะมี trigger ที่เรียกว่า Front Trigger โผล่เข้ามาเป็น 4 เป็นเรียกว่าเป็น 4 แบบนะครับให้ได้ใส่หรือให้ได้ปรับเปลี่ยนกันนั่นเองนะครับผมนะก็ประมาณนี้ครับสำหรับ trigger ทั้งหมดที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับจะเห็นได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของพลังป้องกันนะครับที่ให้มามากขึ้น 5,000 ถึง 10,000 เลยนะครับประเภทของ trigger นะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงลด stand เพิ่ม front นะครับ draw trigger ก็มีการเปลี่ยนแปลงที่เป็นการเสริม skill ในส่วนของ Sentinel เข้ามาหรือว่า PG เข้ามานะครับนะ ในภาคนี้ลูกเล่นมันจะอยู่ตรงนี้แหละความน่าสนใจมันจะอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งมันเป็นลูกเล่นหนึ่งที่แอตโตบอกว่ามันมันมากแต่ในความสนุกตรงนี้ ก็ต้องยอมรับว่า มันมาพร้อมกับความยากในการคำนวณใหม่ซึ่งเราต้องมานั่งคำนวณพลังกันใหม่ทั้งหมดเลยนะครับทำให้มันอาจจะเป็นเรื่องที่ ค่อนข้างวุ่นวายกับ ตัว วิธีการเล่นที่เราชิน มันไม่ได้เล่นยากนะแต่แค่เราชินกับการบวก 7,000 บวก 9,000 ได้ 16,000 van ยืน 11,000 ตีทะลุคาบเส้นอันนี้ขอ1ได้และหรือขอ 10,000 ชิว 10,000 เพื่อป้องกันอย่างเงี้ยหรือว่า van boost ด้วย boost 10,000เป็น 21,000 อะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบมันจะไม่ใช่ลูกเล่นนี้ละมันจะกลายเป็นลูกเล่นที่ ตอนนี้ได้1 trigger เท่ากับ 10,000ต้องปา shield สัก 15,000ปา critical trigger หรือว่า front trigger สัก1ใบจะขอ2ได้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะถ้าตีกันเพียวๆเนาะซึ่งนั่นแหละครับ อันเนี้ยมันเลยเป็นความยากของ การนับพลังแต่ถ้าเราชินแล้วมันก็ปกติครับมันจะวุ่นวายแค่ช่วงแรกๆเฉยๆต้องมานั่งคำนวณมันจะตอนคำนวณพลังกันนี่แหละนะครับก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ Vanguard V ถือว่า trigger พวกนี้ เป็นรูปแบบการเล่นของมันเสริมเข้ามาในภาคนี้ด้วยนะครับนะเดี๋ยวในคลิปหน้าๆอีก2คลิปนะครับขอ spoil ไว้ก่อนแต่ไม่รู้จะคลิปไหนก่อนนะครับเราจะมาพูดถึงความดีงามพระราม 8 ของ draw trigger ที่เป็น PG กันและอีกคลิปหนึ่งจะเป็นเรื่องของเส้นพลังในภาค V กันนะครับนะก็ขอบคุณมากครับผมที่ติดตามและชอบกดไลค์ตามกด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ Vanguard V เราจะทำให้ดูจนกว่าของจะออกนี่แหละว่าเรียกว่าของออกปุ๊บพวกเองเอาไปพร้อมเล่นกันได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้นะผมฝากแฟนเพจเราหน่อยนะจ้า Vanguard Fight Thailand TRAP Channel Official นะครับ สามารถเข้าไปกดดูกันได้กดไลค์ติดตามกันไว้ได้นะครับผมนะ แล้วก็ฝากแฟนฝากเพจขายของนิดนึงกับ TRAP Shop ครับ ตอนนี้เราก็เปิด pre-order นะครับ GB 3อยู่สนใจเข้าไปสั่งได้นะจ๊ะนะครับ วันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิป Vanguard V คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ